อ่ามาดูท่อนโซโล่กลางเพลงนี้ครับ ดูเป็นแนวทางนะครับ เริ่มต้นเพลงนี้อยู่ในคีย์ E flat ใน C minor นะ เริ่มต้นด้วยสาย สี่ ช่องที่แปด hammer on มาสิบ สาย สาม ช่องที่แปด แล้วมาดันสาย สาม ช่องที่ สิบ ดันค้าง อาจจะเป็นบล็อกนี้ต่อไปก็เป็นสายหนึ่งช่องที่ สิบเอ็ด มือขวา pick ก็จะดีดทางลง แล้วก็ pull off มา แปด ขึ้นมาสายสองช่องที่ สิบเอ็ด pull off มา แปด อ่าแล้วลงมาสายหนึ่งช่องที่แปด pull off มาหก ตรงนี้เรามือขวา pick เราดีดแค่หนึ่งครั้งนะพอขึ้นมาสายสองนี้ให้มัน hammer on กระแทกลงไปเองเกิดเสียง อย่างเงี้ย ครับลงมาสายหนึ่งช่องที่แปด pull off มาหกนี้ดีดหนึ่งครั้ง พอสายสองสิบสิบเอ็ดเนี่ยช่องที่สิบเอ็ดกลับมาแปดเนี่ยไม่ต้องดีด มือขวาไม่ต้องดีดใช้น้ำหนักของมือซ้ายกระแทกมาให้เกิดเสียง อ่ามาดีดย้ำตรงนี้ อย่างนี้ครับ ชุดแรกจากนั้นชุดที่สองก็จะเป็นสายสามเราสไลด์มาสายสามช่องที่แปด ตรงไหนก็ได้มาถึงช่องที่แปด สายสองก็จะเป็นสิบเอ็ด และ pull off มาแปด ขึ้นมาสายสามช่องที่สิบ pull off มาแปด ลงมาสายสองช่องที่สิบเอ็ด pull off มาแปด ชุดสองใช่ไหม แล้วก็มาดีดตรงนี้ pick ทาง pick มือขวานะดีด พอสายสามตรงนี้ไม่ต้องดีดสิบมาแปด ลงมาขาลงตรงนี้มาดีดสิบเอ็ดแปด อ่าเป็นสมานนี้ อ่าพอชุดที่สามก็จะเป็นสายสี่ช่องที่แปด สายสี่ช่องที่แปดแล้วก็มาสายสามช่องที่สิบ pull off มาแปด ดีดมือขวาดีดหนึ่งครั้งได้ขึ้นมาสายสี่ตรงนี้เราไม่ดีดนะครับ hammer on ลงไปเลยสายสี่ช่องที่สิบ pull off มาแปด ลงมาสายสามช่องที่สิบนี่ดีด หนึ่งครั้งแล้วก็ pull off มาแปด อ่าชุดแรกก็จะเป็น ชุดที่สอง ชุดที่สาม อ่าแล้วขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบ แปดสิบ อ่าแล้วก็มาช่องที่แปดสายสี่ สายห้าช่องที่สิบ แปด หก แล้วก็มารูดสาย จากนั้นก็จะเป็น hammer on นะสายหกช่องที่หก hammer on มาแปด สายห้า หก hammer on มาแปด สไลด์มาสิบ ลงมาสายสี่ช่องที่แปด hammer on มาสิบ สายสามช่องที่ แปด hammer on มาสิบ สไลด์มาสิบสอง ลงมาสายสองช่องที่สิบเอ็ด hammer on มาสิบสาม แต่ที่สายหนึ่งก็จะเป็น ช่องที่สิบเอ็ด hammer on มาสิบสามก็สิบห้า แล้วก็ pull off มาสิบสาม สิบเอ็ด ขึ้นมาสายสองช่องที่สิบสาม pull off มาสิบเอ็ดแล้วก็ hammer on มาสิบสามหนึ่งครั้ง ลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบเอ็ด hammer on มาสิบสาม แล้วก็ hammer on มาสิบสามมาสิบห้า อ่า เดี๋ยวเพราะตรงนี้มันจะเป็นสองครั้ง อ่าเป็นลักษณะนี้ พอ ชุดปิดท้ายก็จะเป็นสิบสาม เปลี่ยนฟอร์มนิ้วสิบสามก็จะเป็นสิบสาม สิบห้า สิบหก แล้วก็มาสิบห้า สิบหก สิบแปด ดันหนึ่งเสียง คลายลงมาย้ำดีด ถอยมาช่องที่สิบห้า สิบหก สิบแปด สิบหก สิบห้า สายสองก็เป็นสิบแปด สายสองช่องที่สิบหก ขึ้นมาสายสามช่องที่สิบเจ็ดอีกสองครั้ง แล้วก็มาสายสามช่องที่สิบห้า เป็นประมาณนี้ครับ เป็นบล็อก E flat สิบห้า สิบหก สิบแปด สิบหก สิบห้า สายสองที่สิบแปด สิบหก สายสามช่องที่สิบเจ็ดสองครั้ง สายสาม ช่องที่สิบห้าตรงนี้อย่าลืมนะตรงนี้จะไล่มาค่อนข้างค่อนข้างเร็วนิดนึงช่วง อย่าลืมครับ ตัวตรงนี้จะเป็น เป็นลูกฝึกอย่างนี้ ช่วงที่สายสองช่องที่สิบเอ็ด สิบสาม สิบเอ็ด สิบสาม แล้วลงมาสายหนึ่งก็จะเป็นสิบเอ็ด สิบสาม สิบห้าแล้ว pull off กลับมา ขึ้นมาสายสองช่องที่สิบสาม off มาสิบเอ็ด นะครับ on เป็นชุดที่สอง โอเคนะครับค่อยๆฝึกนะครับโอเคครับ